สวัสดีครับ พบกับศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ co-learning space กับห้องสมุดประชาชนจังหวัดพะเยา วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆ คือน้ำปั่นผักผลไม้ วันนี้เราจะปั่นผักแคลกับสับปะรดนะครับ ก่อนอื่นเราก็มารู้จักกับผักแคลก่อน ผักแคลจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แคลจะมีไฟเบอร์สูง ช่วยลดความเสี่ยงโรคเบาหวาน ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ป้องกันความดันโลหิตสูงนะครับ แล้วก็มีแคลมีสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันโรคมะเร็งนะครับ แล้วก็สับปะรดก็จะมีไฟเบอร์กากใยอาหาร จะช่วยในระบบย่อยอาหารนะครับ แล้วก็ระบบขับถ่าย ส่วนผสมก็จะมีผักแคล100 กรัม สับปะรด ถ้าเป็นสับปะรดภูแลอย่างนี้เราใช้2ลูก แต่ถ้าสับปะรดลูกใหญ่เราใช้ลูกนึง แล้วก็จะเป็นน้ำมะนาว 1-2 ซีกนะครับ เรามาเริ่มขั้นตอนการทำเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่น้ำแข็ง ไปประมาณ 2 ทัพพีตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะเป็นสับปะรดตัวนี้เราใช้2ลูก เราจะเติมน้ำมะนาว 1-2 ซีก อันนี้เราจะใช้ประมาณ4ช้อนโต๊ะนะครับ4เราจะไม่ใช้ความหวานของน้ำตาลนะครับ แต่จะใช้ความหวานของผลไม้โดยตรง เราก็จะใส่ น้ำไปสัก1แก้ว แล้วก็จะใส่ผักแคล ผักแคลนี้ประมาณ4ใบ ตรงนี้นะครับ ใส่ไป ขั้นตอนต่อไปเราก็จะปั่นเลยนะครับ เราจะปั่นให้เข้ากันนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆ ถ้ามันละเอียดแล้วก็พอนะครับ อันนี้จะเป็นเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำเสิร์ฟใส่ แก้วที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้จะเป็น เราจะออกมาตรงนี้นิดนึง อันนี้ก็จะเป็นเสร็จเรียบร้อยสามารถดื่มได้เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับสามารถทำขายได้สร้างรายได้ในช่วงยุคโควิด -19 นี้นะครับขอบคุณมากนะครับ